สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องศรีจันทร์ family is my life เช่นเดิมนะครับผม วันนี้นะครับ แต่งชุดอย่างนี้ครับเปลี่ยนบรรยากาศครับวันนี้เราไม่ได้ตกปลานะท่านผู้ชมครับ วันนี้เนื่องจากว่าเป็น วันสำคัญนะครับ เราก็เลย มา ทำการปล่อยปลากันนะครับ ซึ่งที่ที่เราอยู่วันนี้นะครับเป็น วัดลำโพนะครับ อยู่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนั่นเองนะครับผม วันนี้เป็นวันเกิดครับ เราก็เลยจะมาปล่อยปลากันเมื่อเช้าผมไปเดินตลาดที่ ตลาดบัวทองมานะครับ ไปหาดูปลามานะครับ ว่าจะมาปล่อยนะครับ ก็ ไม่เจอปลาชนิดอื่นเลยครับ เจอแต่ปลาดุกนะครับ เราก็เลย ซื้อปลาดุก นะครับ มาปล่อยกันที่วัดวันนี้นะครับผม โอเคครับ ที่นี่ก็เป็นบรรยากาศของวัดลำโพนะครับ ซึ่งจะมีทั้งพระอุโบสถใหญ่และเล็กนะครับ แล้วก็มีสถานที่ในการ ไหว้พระด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราไปปล่อยปลากันดีกว่าครับผม ซื้อมาแล้วครับเนี่ยอยู่หลังรถ นี่โอ้ยดูอะไรเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ เป็นปลาดุกที่เราซื้อมาเมื่อเช้าครับ ซื้อมา2 โลครับ นี่ ไปเดี๋ยวเราไปปล่อยกันดีกว่าครับ นี่ อันนี้ทางที่จะไป ท่าน้ำนะครับ โอ้นกพิราบเต็มเลย นกพิราบมากิน อาหาร เฮ้ยมีให้อาหารปลาด้วย เดี๋ยวเราปล่อยกันเดี๋ยวเรามาเอา อาหารปลาดีกว่า มา นี่เขามีท่า ที่นั่งด้วย โอ้นู่น นี่ครับ เศษกระทงยังมีอยู่ <laughs> แสดงมีคนลอยกระทงอยู่ โอ้โห ปลาครับ นี่นะครับ นี่ปลาดุกที่เราซื้อมา วันนี้นะครับนี่ ต้องแช่น้ำก่อน ให้เขาปรับสภาพน้ำนะครับ เป็นปลาดุกพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ย <laughs> ซื้อมาตามตลาด มันไม่มีขายชนิดอื่นนะครับท่านผู้ชมมีแต่ปลาดุกอย่างเดียว ว่าจะหาซื้อพวกปลานิลปลาตะเพียนอะไรเงี้ยมาปล่อย ไม่มีเลย เจอแต่ปลาดุกนะครับ มา สาธุวันนี้วันเกิดข้าพเจ้านะครับ ขอ นำพาสิ่งชีวิตนะครับ ที่ จะถูกฆ่าในตลาดนะครับ มาปล่อยนะครับ ขอให้ชีวิตท่านนะครับ ยืนยาว นะครับ ยืนยาวอยู่รอดปลอดภัยนะครับผม นี่ นี่ น้ำก็ ลึกอยู่นะครับผมสำหรับคลองนี้นะ เราปล่อยไว้หน้าวัดนะครับเขาจะได้อาศัย พื้นที่หน้าวัดอยู่นะครับเพราะตรงนี้ไม่มี ใครมาล่าแน่นอน นี่ครับ นี่ครับโอ้โหนี่ท่านผู้ชมมาดูเร็วนี่มาดูใกล้ๆเร็วนี่ ท่านผู้ชมมาดู นี่ ดู นี่เขาก็ ลอยไปไม่ไกลนะครับนี่ครับไปละ นี่ ผมว่าเขาน่าจะหากินอยู่แถวๆนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับนั่นยังอยู่เลยนนนี่ยังไม่ไปไหนเลยนั่น นู่น นี่ ยังวนเวียนอยู่ โอเคครับ มาแล้วเราก็เก็บขยะเนาะ เก็บขยะไปทิ้ง มาเศษกระทงด้วยมั้ง เก็บให้ดีกว่า นี่ ได้ทิ้งทีเดียว ไป เดี๋ยวเราเอาขยะไปทิ้งกันนะครับแล้วก็ไปซื้ออาหารตรงนี้นะครับมาให้อาหารปลาอีกทีหนึ่ง โอเคครับไป อุ้ย นี่อาหารปลา อันนี้ฝากไว้ก่อน มา ขอตังค์20 บาท นั่นตกแล้ว นี่ เราเอา2ถุงครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ มา2ถุงไปครับ สวายใหญ่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามีปลาอะไรบ้างเนี่ย ปลาดุกที่เราปล่อยไปเมื่อกี้มากินไหมเนี่ย อู้ยนกเต็มเลย อ๋อสวาย นี่ไง สวายท่านผู้ชมนี่ โอ้ เมื่อกี้เห็นเหมือนปลาดุก โน่น โอ้โห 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 อู้นู่น เต็มเลยครับท่านผู้ชม ผมมีแต่ตัวใหญ่เลย ตรงนี้เขาก็ปักป้ายเป็น เขตอภัยทานอยู่นะครับ ห้ามจับ สัตว์น้ำนะครับในบริเวณหน้าวัดครับ นี่ โอ้ สวายเต็มเลยท่านผู้ชม ไม่น่าเชื่อ ไม่มีปลา สายพันธุ์อื่นเลย เขาก็มาอยู่กันแถวนี้เนาะ ดูปลา เขาก็ไม่ได้ไปไหนเลย ปลาดุกที่เราปล่อยเมื่อกี้ไปแล้วมั้งเนี่ย ไม่เจอ โห เยอะมาก อันนี้เป็น คลองลำโพนะครับท่านผู้ชมครับ ตัดมาจากนู่นถนน345ไปทางนี้ครับ ปลาเยอะครับที่นี่ โอ้สวายตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย นี่ครับ ไปโอ้ยครับเรียบร้อยครับวันนี้เราก็ทำการ ปล่อยปลาดุกแล้วก็ให้อาหารปลาอาหารนกเรียบร้อยนะครับ นี่ สาธุอนุโมทนาบุญด้วยครับ นี่ มา เอา ลมแรง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกถุ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะ ภะคะวาสาธุขอบารมีองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ หลวงปู่ทุกๆพระองค์ที่อยู่ณที่นี่ครับขอบารมีท่าน โปรด เปิดทางให้พระเจ้ามีโชคลาภทำมาค้าขึ้นทำการใดขอให้ประสบความสำเร็จ มีโชคมีลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายด้วยเถิดสาธุสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีและตลอดไปนับจากบัดนี้เป็นต้นไปสาธุ เรียบร้อย เอาหลวงปู่สวงมีเหรอที่นี่ ที่นี่มีหลวงปู่สวงด้วย โอ้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธังประสิทธิเมธัมมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเมอริยะ องค์สวงสัมปันโนอิติปิโสภความหาลาโภภวันตุเมนะโมพุทธายะ พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธังประสิทธิเมธัมมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเมอริยะ องค์สวง สัมปันโนอิติปิโสภความหาลาโภภวันตุเมนะโมพุทธายะ พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธังประสิทธิเมธัมมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเมอริยะองค์สวงสัมปันโนอิติปิโสภความหาลาโภภวันตุเมนะโมพุทธายะสาธุ ในวาระที่ข้าพเจ้า มีอายุครบ 40 ปีวันนี้เป็นวันเกิดขอบารมีท่านหลวงปู่สวงโปรดเปิดโชคลาภให้ข้าพเจ้ามีโชคลาภสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายทำการสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ นี่ นี่ลงที่อยู่ จังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่ เป็นเทวดาเดินดิน ซึ่งหลวงปู่มรณภาพไปแล้วนะครับ มา เฮงๆแล้วครับท่านผู้ชมครับ เฮงๆสำหรับ นับจากบัดนี้เป็นต้นไป สาธุครับมา วันนี้เสี่ยงโชคหน่อย เสี่ยงโชคเสี่ยงโชค อ๋อ อันนี้ใบหนึ่ง อันนี้ใบหนึ่ง 40ไม่มีไม่มีมี41อ๋ออันนี้มี <laughs> โอเคมานี่ โอเคมาเดี๋ยวจ่ายตังค์กัน นะ ตอนนี้เราก็ได้ ลอตเตอรี่มาแล้วท่านผู้ชมนี่ครับ4ใบ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับหวยงวดนี้ จะออกเลขที่เราซื้อหรือเปล่านะครับ ติดตามกันท่านผู้ชมครับ นี่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับผม อันนี้เป็นคลิป EP พิเศษครับเป็นวันเกิดนะครับเราก็เลยมาทำบุญแล้วก็ปล่อยปลาซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคไปนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างนะครับเดี๋ยวไป เช็คหมายตกปลาให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้ครับ เจอกัน EP หน้า see you บ๊ายบาย